3 ทางลัดที่ทำออนไลน์และเห็นผลไวที่สุด หลายคนก็เข้ามาหลายๆแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะที่มีธุรกิจมีหน้าร้านอยู่ แล้วอยากจะประสบความสำเร็จโดยที่ใช้ออนไลน์เป็นทางลัดวันนี้ค่ะโค้ชโอจะให้ 3 ทางลัดเพื่อที่คุณจะทำออนไลน์แล้วเห็นผลได้ไวที่สุดสิ่งแรกเลยนะคะ คุณต้องมีตัวตนขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนก็แล้วแต่คุณต้องออกมาเพื่อให้คนเขาสัมผัสคุณ ให้คนเขารู้จักคุณ ให้รู้ว่าคุณน่ะมีดียังไง มีของยังไงที่จะใช้ไปแก้ปัญหาให้กับเขาได้ หรือถ้าคุณทำธุรกิจออฟไลน์อยู่แล้ว คุณจะเข้ามาโลกออนไลน์ คุณก็ต้องเปิดเพจที่เป็นกิจการธุรกิจของคุณ เพื่อบอกคนว่าคุณขายอะไร เขาก็จะได้รู้ เพราะถ้าวันนี้คุณไม่บอกว่าคุณขายอะไรอยู่ คนไม่รู้เขาก็ไม่ได้ซื้อกับคุณอยู่ดี ถัดมาค่ะ คุณต้องมีหลักในการทำคอนเทนต์ค่ะ ถ้าวันนี้คอนเทนต์คุณไม่ชัดเจน คอนเทนต์คุณไม่แข็งแรง คุณไม่สามารถที่จะสื่อสารเข้าไปนั่งในใจของลูกค้าหรือเข้าไปนั่งในใจของคนฟังได้ เขาก็จะไม่สนใจคุณ เขาก็จะไม่อยากรู้จักคุณ เขาก็จะไม่รู้ว่าคุณออกมาทำอะไรที่หน้ากล้องแต่หลักในการทำคอนเทนต์นะคะ คุณก็ต้องรู้ว่าข้อมูลที่คุณจะเสิร์ฟให้กับเขาอะหนึ่งเลย สิ่งที่คุณรู้คุณเสิร์ฟให้กับใคร 2. สิ่งที่คุณรู้คุณแก้ปัญหาให้เขาได้ไหม คุณมีทางออกให้เขาหรือเปล่า และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญเลยหลายคนพลาดในการทำคอนเทนต์นะคะ ก็คือ call to action ค่ะ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้ลูกค้าก็ไม่สามารถจะ react อะไรกับคุณได้ และถ้าคุณไม่ตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์นะคะ สักวันหนึ่งคุณก็จะเจอปัญหาคือคุณคิดคอนเทนต์ไม่ออก คุณไม่รู้จะโพสต์อะไรดี คุณไม่รู้จะให้อะไรกับคนดี คอนเทนต์คุณตัน และสุดท้ายค่ะ คุณต้องทำไวไม่รอ ยุคนี้อะไรก็รวดเร็วและไวไปหมด แม้กระทั่งคอนเทนต์ที่มันโผล่มาที่หน้าฟีดมือถือ อะไรที่เป็นกระแสสักพักคือมันก็ลืมไปแล้ว แต่การทำไวและคุณยืนระยะมีจุดยืนของตัวเอง คุณบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของคุณเอง ให้คนที่ติดตามหรือให้ลูกค้าของคุณได้รู้ สิ่งนี้แหละค่ะจะเป็นแก่น เวลาที่คุณผลิตผลงานออกมาเยอะและเร็วมากพอ สิ่งนี้ก็จะเป็นคำตอบเพื่อที่จะทำให้คุณเกิดฐานแฟนเกิดผู้ติดตามเกิดลูกค้าและทำให้ได้ผลลัพธ์ในที่สุด แต่ถ้าคุณคิดว่ามันยากคุณทำไม่ได้หรอก ให้คุณหาพี่เลี้ยงซะ และข่าวดีก็คือโค้ชโอนะคะ เปิดรับ train สำหรับ Super VIP Group Coaching ค่ะ รับพิเศษนะคะ 6 ที่นั่งเท่านั้นค่ะ จากราคาเต็ม 25,900 บาท เรียนแบบจับมือทำ1วันเต็ม ในเรื่องของภาพคลิปวิดีโอไลฟ์สดทำคอนเทนต์นะคะ คุณไม่อยากงมทำเอง ให้มาเจอโค้ชโอค่ะ แล้วคุณจะได้เทคนิคทางลัดวิธีการแบบคุณไม่ต้องรอและทำได้เลยสำหรับใครที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ ให้คุณแชร์คลิปนี้ออกไปและ inbox มาที่เพจหรือว่า Line @coach.o นะคะ เพื่อรับราคาพิเศษกับทีมงาน 19,900 บาทเท่านั้นค่ะ และเราเจอกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ